สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
FC สุขุสุขคนครับวันนี้พ่อมีครับกินข้าวก็ได้หอยลอยเมียครับวันนี้ครับ
คือเก่าคือเดิมครับ
พร้อมทีมงานครับผู้กับ
ครับผม ครับผมสวัสดี
คู่กอบแก๊บ
ครับผมวันนี้ย่างลิ้นครับย่างลิ้นโซ่แถวนี้เด้
ครับผมสวัสดีครับ โอ้ ย่างลิ้นครับคุณครับ เนี่ยครับพี่น้อง
อย่างลิ้นย่างลิ้นข้าวเหนียวครับ
โอ้สุดยอดครับสุดยอด สดสดร้อนๆเลยเดี๋ยวนี้
สดร้อนๆ
ลิ้นเลียลิ้นบ่เลีย
ฮะ
ลิ้นเลียลิ้นบ่เลีย
เอานี่ได้กินข้าวว่าเอานี่กับข้าวพี่ได้ยิบเขา
เอา
ลิ้นของแท้ครับพี่น้อง
ฮะ
ทิ้งของแท้
ของแท้แน่เลย
นั่นเด้ลิ้น
ซากๆ
มื้อ
นั่นเด้
อยู่บ่เบิ่งเรียบเรียบค่อยๆของดูเรียบของดู
นี้ต้องนั่งกลางครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิย่องกันอีกนะ
ยินข่าวว่าเอาไปใส่งานของเพิ่งคือกันนี่ไง ฮะ
มาพี่น้องมานะครับ
มาพี่น้องครับ
จุลินครับมื้อนี้
นั่นเลย อาการบ่ จับเลยอย่าคมบ่บ่คม
เจ้าแสบครับ
เป็นน้ำปลาแม่เนี่ย
มากันฮ้อนเนาะ กินความฮ้อนป้อมความอุ่นปะ
นี่คือการพักอยู่บ้านเฮา
แซ่บๆครับพี่น้อง กลางให้มื้อนี้ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นา ข้างหลังนี่เป็นน้องสาครับ
เอาขาลงมามือ
ต้องไปเฮ็ดหยัง เอาบัวบ่
เล่นน้ำ
บ่
เห็นยังอยากตกเรือบ่
หึ
อยากตกเรือที่เขาบ่
คือไผ คือไผ
แล้วละ
อย่าพูดอย่าพูด
ซอยครับซอยซอยโอ้ย
ซอยที
ซอยทีครับเนี่ยนายหอยซอยให้เบิ่ง
ที่ไม่ให้พูดเนี่ยสาเหตุเพราะอะไร
เขายังไม่ได้สรุปไง
มันเป็นความจริงมันเป็นความจริงไหมกับที่เขาพูดไหมเด็กน้อยมันพูดเด็กน้อยเขาพูดมาเป็นความจริงเหรอ
เขายังไม่ได้สรุปไง เขายังไม่ได้สรุป
เหรอ
สาเหตุไง
อ๋อ
อืม อืม
ไปเลย
ต้องรอผลก่อนไหม
ฝากพี่น้อง FC ครับเหมือนครับให้หอยลอยเมีย
เป็นไงครับ
เดือนมีหน้าครับพี่น้องครับ สิถือเลขครับ
สาธุ บ้านในชื่อพ่อโตอยู่
นะ คือโค้อายอายเขาเรียกก็
ดวงดีนะอาศัยดวงกันมา
อืม
โอ้ย
เรื่องดี
น้อง
ตอนผมเรา
คือบ้านเฮา
ผักติ้ว
นี่ธรรมศาสตร์ดิ มันไก่
ร่มเย็นดีครับ
เสียงไก่เสียงกา คือก็ธรรมศาสตร์เดียว
สดครับคำใหญ่ๆ แซ่บครับมื้อนี้ คันกลางเพิ่นให้ อูมามิกับนายฮ้อย
อืม
เพราะซั่นบ่ได้
ให้ถือมีด ให้ถือมีดจ้ะ
นายฮ้อยได้เปรียบมื้อนี้
เอาอัน ซอยมาเฮ็ดหยังกันอยู่นี่คือบ่กิน คันสิเฮ็ดแนวนั้นคือบ่อัน
เอา
เอามาเฮ็ดคืออัน
มากันฮ้อนเนาะ
เฮ็ดคือบาร์บีคิวคนนั้น มีกับส่วนควายปาดกินโดดติ
สเต็กสเต็ก
ฮะ
สเต็ก
ว่า
แม่น
คือบ่เฮ็ดแนวนั้นโลดซั่น
มันบ่ฮ้อนเนาะ
ซอยเฮ็ดหยังซั่นอามันต้องซอยคือบ่ว่าซั่น
มันบ่ฮ้อน
ฮะ
เจ้าต้องบังคับให้ข้อยซอย
อืม
อืมอืม
คือว่า อันว่าตอนอาเห็นแล้วคือว่า
ซอยบ่ได้บ่ทำนี่
ถามนี่นะ
ซอยบ่ได้อีก
ปลาลิ้นปลาลิ้น
แซ่บๆครับ ลิ้นก็แบบสดๆใหม่ๆเนาะ ครับนี่พี่น้อง
ให้เพิ่นเรียกก่อนนะ
ลิ้นครับลิ้นสดๆใหม่ๆครับลิ้นงัว
แน่ คือบ่หยิบเอามาซั่นคือไปตัดเอาลิ้นซั่น
อย่าง อุ่นๆเลยนะครับนี่ อย่างมาหั่นนะ โอ้ย
เอ้า
มาเด้อครับพี่น้องสู่ผู้สู่คน ที่ กำลังรับชมเนาะ
กระตากหยังล่ะบัดนี้
อืม
เกิดความม่วนแล้ว
ธรรมชาติเกิดอย่างนี้พี่น้องครับบ่ได้เติมแต่งเสริมอะไรเติมแต่งนะ เนาะ
อย่าเข้าคลิปนำบ่
แม่น
เอฟเฟกต์ไหม อืม ไม่ได้เติมแต่งเลยพี่น้องครับ
อืม
แล้วเว้าเรื่องบ่แม่นหลาย
ฮะ
ไก่หรือกระตาก
อ๋อ ฉันกาไปจาก
ไกลๆครับไกล
บอกแล้วว่าอย่าพูดอย่าพูด
ก็กากอไก่
อืม อืม ตำบักหุ่งของมักนายฮ้อย
ฉันบ่มีบ่ได้ดิ
บ่มีบ่ได้แล้ว
นอนบ่หลับ ทีสามก็ลุกขึ้นมาตำมา
ตำหยังครับ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
ยาระบายอ่อนๆเนาะ
อืม
ที่ปลายพี่น้องเบิ่งก็คือว่ามันเป็นลิ้นของแท้
อืม
มันบ่แม่น CG
บ่
อืม
น้องจั่งสิจักว่าเออ
อืม
เลาเอาลิ้นมาเข้าสากของแท้อยู่ตั่วละว่า
อืมอืม
อืม
เห็นบ่ร้านข้าวมันไก่บางร้าน
อืม
เขาจะตูหุ่นมาแขวนโชว์ซื่อเดะมีแต่น่อง
แม่นบ่ โอ้
มีแต่น่องบ่มีไก่เด้อ บ่มีโตไก่
มีเหรอ
มี
โอ้คักๆครับพี่น้อง
เอ้าส่ำร้านขายอะไหล่นั่นดิเอาแต่กล่องมาโชว์ไว้นั่นดิ
บ่ แม่นบ่
ยามสิเอาก็จั่งสั่งเนาะ ยามสิเอาจั่งสั่งเดะ
เอาเที่ยงครับพี่น้อง
ที่เห็นแพ็คกล่องหลายบ่มันอะไรที่ทำกล่องโซ่ซื้อทำ
เนี่ยตลาด
บ่
สามหนุ่มสามมุมครับวันนี้ บรรยากาศสดๆอยู่กลางไร่กลางนา หน้าพอดีว่ามีครับ
อืม
เมนูมื้อนี้ก็ ย่างลิ้นเนาะ
อืม
เพื่อน
เป็นบ้านครับพื้นบ้านแซ่บๆครับแจ่วขมๆครับพี่น้อง รสเด็ดๆโอ้ย
พร้อมเสียง
อืม
พร้อมเสียงจากธรรมศาสตร์
เชียงไกลมั้ย
แม่น
ทำอย่าง
อืม ครับครับ
เออ
อืม
ปลูกเองปลอดสาร บ่ได้หดบ่ได้ฉีดยา
บ่ได้ฉีดยา
อืม
สดๆจากสวน
อืม
อืม
เฮ็ดเอาบ่
ตลกตลก
เราคือเบาอิหยังก็เบา เราคือเบาเหินเนี่ย
อืม
พี่น้อง บ่เว้าหลาย ดัน <laughs> เบาเหินครับเบาเหิน อืม
คนฟังบุญบ่ คนมังเลย
อาจจะเป็นคนทั้งเลยเนาะ
เรามีข้อมูล
แม่ผมว่ามีคนเลยคือกัน เลยจน
อืม
บ่แม่นคน
โอ้ย
นี่แหละครับพี่น้อง เป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมต้องนั่ง ก็จากนั้นมันจกตากันแท้ครับ
พี่น้องเคยเห็นนั่งคือไงทน เห็นบ่ในคลิปบ่ นั่งเห็นบ่ครับ
เพิ่นมักเลยเพลงหนึ่งเพลงหนึ่งเพิ่นมักอยู่เดะ
สาเหตุ อืม เพลงหยังครับ
ลงมัก บ่เว้าต่อ
ลงพักเมียเขา
ลงมักเมาเพีย
โอ้ย
ไงก็ต่อไป ฮะ
หลงมักเมียเขา
นี่ก็ต่อไปนะ
นั่นเหรอ
พันฮุกมันไหม
มาเว้าอะ
ฮะ
มาเว้านะ
พันฮุกแม่ พันฮุกแม่
อืมพี่น้อง
บ่เว้านะ
ฮะ
อืม
เว้าไปบ่แห้งเด้มื้อเช้านี่
เอาดิ
บ่ ถ้าถือลิขสิทธิ์เขาเฮ็ดแนวใด
ฮะ
ถ้าถือลิขสิทธิ์เขาเฮ็ดแนวใด
อืม อาจจะไปประกันให้น้องนา
เนี่ย จูลินครับจูลิน
ประกันไสคือว่าจะเอารถเงินไปดาวน์รถแมคโครล่ะ
อืม
งานโคกหนองนาเด้อครับพี่น้องเด้อ
เออ จะไปประกันน้องอยู่หรอก
ติดต่อมาหาพ่อใหญ่อูมามิครับพี่น้อง
อืม ไปประกันนี่ดอกน้องนุ่งก็ได้ คือฝากสรวิทย์ดูแลดอกมาแล้ว
ลูกศิษย์ลูกหามีทุกรูปแบบ
มีทั้งนอกมีทั้งในบ่
มีทั้งนอกมีทั้งใน
มีหมดครบแบบ
ตำรวจก็มีครับลูกศิษย์ลูกหาพ่อใหญ่อูมามิ
โจรก็มี
<laughs> ตำรวจก็มีผู้คุมก็มีครับ
ห้างร้านก็มี
อืม
ประกอบธุรกิจเองก็รวย
อืม อืม
เนี่ย
ครับ
ลูกน้องเพิ่นแผนกใดซั่นว่าสิซื้อควายมาให้พ่อเลี้ยงตัวละล้าน
เสี่ยวเจ้าหันจัว
หรือเลี้ยงแผนกเจ้าบ่
ก็เสี่ยวเจ้าหันจัว เรียกเสี่ยวหันบ่ยำ
ไม่อยู่บริษัทใด
แต่ว่าอยู่ชลบุรี
อืม
ซื้อกล้วยไม่ให้พ่อเลี้ยง
อืม พ่อนี่สิดีใจหรือสิเสียใจ
ดีใจเนี่ย
บ่
สิได้นอนเฝ้ากล้วยเลย กล้วยจระร้านห่วยนอนเฝ้าดีแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ไปไสล่ะติ
ฟังมึงสันแล้วไปใช้แล้ว
มีการมีงานก็ไปยากว่าติ
อย่างเสือกของขามันตาย
อืม ความสุขของเพิ่นเนาะ แต่ว่าก็ดีอยู่ดอก เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ดีครับ
รถปิกอัพลางคันบ่ได้แพงสู้ปานใดเนาะ
ว้าย
ว้าย แต่มาจากตัวก่อนบอกไปเฮ็ดงานโรงงานวะกลับไปเลี้ยงควายที่บ้านมาครับ
อืม
เฮ้ยมันบ่จากว่าเขาควายเขาตัวละล้าน
อืม
เจ้าของมันจะเป็นหนี้
ไปเลย ไปเลยบัดนี้
ไปเพิ่นว่ากลับไปเลี้ยงควายที่บ้านเพิ่นว่า
ขอบคุณครับติ
ห่วย
เขามาสิอยู่บัดนี้
ขอบคุณเจ้าของโรงงานนะที่ให้ผมกลับมาเลี้ยงควายเขาว่า
เออ ที่ให้คำชี้แนะ <laughs>
<laughs>
อืม
อ่านไม่แนะนำผมวันนั้นผมไม่เป็นเศรษฐีในวันนี้เขาเห็นบ่วันนี้เห็นบ่
อืม
สายปังชลบุรีบ่
อืม
สายเบิ่ม หลายสายของมื้อ สายหยังอีกสายเพชรอุดร สายดาวซีพี <coughs> มีหลายสายครับพี่น้อง
พอแล้วค่อยก่อนล่ะซื้อมาคุ้ม
อืม
มันก็ไปหาแม่ละ300,000มาเลี้ยงดอกสักแม่ดอก
อืม
ลูกมันขายลูกมัน เรื่องเรียนต้องแม่เดียว
อืม
แม่เดียวพอ
กล้วยแม่มันบ่
ฮะ
กล้วยแม่มันบ่
ซื้อแม่มีลูกมาโหลดนี่แหละแม่ลูกโหลดไหนมาโหลดแหละ
สิเลี้ยงควายบ่บัดนี้ ควายก็ดีพี่น้อง เลี้ยงมันก็
แม่ลูกโหลดแล้ว
มันบ่ค่อยย่างดู๋นะควาย
เขาเรียกเอาอยู่ไทยหรอก
เว้ย ถ้าเขาฟาร์มใหญ่บ่มีเงินล้านเขาบ่ให้เข้าเดะ
อืม
เอามันจังพอ พัฒนาเอาดี มีเงินหลานของเขา มันนักผู้คนมี
ไปหาเลาะตลาดวารินก็พอแรงแล้วควาย
เช่นควายเมืองอุบลนี่บอกว่า เราแม่ไงเขาบ่เงินมาหลายคือเขา แม่กลางพัฒนาเอา
โอ้ มาพี่น้อง กินจนเมื่อยครับเนี่ย
เฮ้ยปวดเขียวว่ะ
เนื้อดีขนาดครับยำปดๆเลย อืม
ขยับแล้ว
ก่อนจะเลี้ยงสัตว์เคี้ยวเอื้องพี่น้องอย่าไปยึดตำให้อูมามินะครับ
ฮะ
ต้องปลูกหญ้าก่อนครับพี่น้องสำคัญ
โอ้ยบ่มีเฮ็ดตำรา
เป็นไงก่อนต้องปลูกหญ้าก่อน
ปลูกหญ้าก่อน
งอกล้วยบ่ซื้อยังไม่กินหญ้า
<laughs>
สิกินเองบ่หญ้า ปลูกกินเองบ่
ปลูกหญ้าก่อน
ปลูกกินเองบ่ครับ
ซื้อยามใดก็บ่ล้าดอกงัวควายนะ บ่ล้าซื้องัวซื้อควาย
สิกินเองบ่หญ้าน่ะปลูกหลาย
เอาหญ้ามันเหลือโลด
อยู่เรียกสารพัน4,500พี่น้องเอ้ย
อืมคุยกับแพงเนาะ
บ้านขี้ไก่ติ พอสัก8 บาทเท่านั้นตั่ว
พี่ไก่เห็นเป็นพี่อ่ะ
อืม
บ่มี แต่พอมันสำปะหลังเป็นเพลี้ยตายเบิดแล้วเนาะ <coughs> แล้วพอเขาบ่ได้ขายตันละ โลละ2 บาท3 บาทแหละ
โอ้ย คักเนาะ เมนูลิ้นครับมื้อนี้
ว่าเนาะอาชีพเกษตรกรนี่แล้วแต่ใจมักเดะเนาะ
เป็นจั่งใด
ฮะ
บางคนก็ปลูกมันรวยเฮ็ดข้าวรวยหวา
อืม
บางคนก็ว่าไปเฮ็ดหยังข้าวบ่รวยดอกเพิ่นว่า
อืม
ฮ้วยผู้เขาเจ้าเฮ็ดรวยเขาเจ้าก็รวย
เว้ยเนาะ
อืม
เฮ็ดมันหมู่นี้หวา
เอามีอยู่เนาะ มีเนี่ย
โอ้โฮครับ เริ่มเล่นมีดแล้วพี่น้อง
แห้งกันได้บ้าง
ใจเย็นๆครับ
เดี๋ยวเป็นไง
เขาอยู่แถวพิจิตรเขาปลูกหญ้าขายเด้อบาดนี้ เขาบ่เฮ็ดข้าวเด้อบาดนี้
แต่ว่าคนที่ปลูกหญ้าขายนี่ ก็มีอยู่เดะ
แม่น เอ้าก้อนละ บ่แม่นก้อนละ80แล้วบ่คุมื้อออกจากหน้าฟาร์มเขา
อืม
หญ้าแพงโกลาอัดแท่งน่ะกับก้อน
กินแบบ
ครับ
กินควายกว่ากันอยู่ยัง
เส้นบ้านเราเด้เส้นกุดข้าวปุ้นเราไปนี่เด้
แม่นบ่ อะนายฮ้อย
ฮะ
เส้นกุดข้าวปุ้นไปเมืองอุบลเด้
เป็นจั่งใด
เขายัง
เขาปลูกหญ้าแพงโกลาขายอยู่ตรงข้างทาง
อืม
อยากกินยาทำไมจัง
เออ
อยากกินยาบ่
ยกตัวอย่าง
บ่ ถ้าอยากจะไปซื้อมาสู่กินแล้ว
ขายพันธุ์หญ้าเป็นไดเรา ซื้อหญ้ามาปลูกขายพันธุ์จั่งซี้ได้บ่
ได้ บ้านเจ้านั่นดิฟาร์มงัวอันพ่อใหญ่นั่นดิ ทางมาทางออกไปทางบ้านปะติ๋วน่ะ
ทางไปทางบันบัดอยู่ ไปสอนบ่
เนี่ยชาลี
อืม
ลูกเคยแล้วเป็นทหาร นี่เพิ่นจะไปซื้องัวเขาอยู่เทื่อหนึ่ง30,000ขายเอามาลูกมันเพิ่นว่าหมายความว่า จ่ายเงินก่อนได้80,000เขาว่า มันก็วิ่งบักวาออกมาบ่เพิ่น
ตัวเอา หวานเป็นน้ำปีมันเกิดมันขึ้นก็ขึ้น
ปีขึ้นปีลงมาเนาะ
มันนำปีเป็นนำโตมัน
ปีมันถือคือปีเห็นมันถือ
สิถือ
ลึกเหรอ
ถือคือบ่ซื้อมานำแหน่เมื่อวาน
โอ้ยแม่35,000สั่ง
ห่วย สั่งเขาบ่ได้เอาไปลอดท้องเลยติซั่นมัน
โอ้
เขาซื้องัวมาลอดท้อง
ย ไว้รอดไว้รอด เบิดสมัยรอดทองสร้างแล้วซุมื้อนี่นั่น
เขาซื้องัว
อ้าว
เขาซื้องัวมาลอดท้องอะติซะ
รู้สายรอดทองสร้างขอถามนั่นใส่ขอถามนั่นใส่รอดทองสร้างนี่เอาถามเนี่ย
เก้าปีแล้ว บ้านหนองผือนั่นดิ
รู้ใส่
ฮะบุญผะเหวดจักหน่อยนี่
เออ
อ้าว
แม่นแล้วเพิ่น
แค่ว่าเจ้าเข้าเมืองเนาะ
แม่นแล้วเพิ่นสิไปรอดทองสร้างอยู่หน้าสะแบงเพิ่น สิรอดทองสร้างหน้าสะแบงเพิ่นว่า
คือไก่เขามาเรื่อยแต่บัดนี้
อันผู้สาวนี่ก็โอ้ยจีบนี่ตะพูโอ้ย งานเอียดงานเอียดเจ้าผู้งามปานสร้างนะว่า
อืม บ่แม่นเจ้าของบ่เด้ เอานิสัยเจ้าของเว้าอยู่บ่
สิเมียนนะจะรอดทองสร้างมันอยู่เฮือนนี่เมียนแหละ
รู้บ่ว่าคนขายอ้อยเขาว่าแนวใด
เนาะ
คนขายอ้อยหมู่น้ำอ้อยเขาว่าแนวใดวาน ฉายานี่แต่งให้เจ้าของแหน่เขาว่า
ผมบ่มีไฟนั่น
ขอยกให้เจ้าเขาว่า
บ่มีบ่มีบ่มี
ผู้สาวแพงอูมามินี่บ่พี่น้องคันผมบ่ยาวเพิ่นบ่เอาเด้ครับ เพิ่นว่าจั่งใดรู้บ่ น้องผมไม่ยาวมัดใจพี่ไม่ได้ดอกเพิ่นว่า
ไหน
ต้องผมยาวเท่านั้นเพิ่นว่า
เป็นหยังคืออันผู้คบดูๆดิคือมันจะพูดอ้วนใหญ่ๆนั่นน่ะ
บ่มี
ฮะ
บ่มี
ค่อยพูดได้ปะ
โพสต์อิหยัง
พูดได้ปะถามก่อนเนาะ
โพสต์อิหยัง
เอามาใส่กันครับเราเนี่ยพูดได้ปะ
โพสต์อิหยัง
ฮะ
โพสต์อิหยัง
พี่รักน้องน้องต้องรู้ว่าพี่รักนี่แหละ
โอ้
ฮะ
อันนี้ว่าจีบสาวบ่
ฮะ
อยากรู้จักทักแชตมาบ่
อยากรู้จักทักแชทมาพี่ขอตอบนี่แหละ
อ่า
ไร้สาอีหลีวะ ไร้สาขนาด <laughs> เว้าอะรวยอะเลียไป
โอ้ยเป็นไหนล่ะบาดเป็นไหนล่ะเป็นไหนล่ะเป็นไหนเป็นไหน ฮะ
บ่แม่นความจริงเนาะ มันความจริง
ว่าแล้วจะสูดังสร้างว่า
สร้างเป็นเหตุเป็นบ่เนี่ย
โอ้ย
สร้างเป็นเหตุ
โอ้ยจนมาไอ้ หยังเงี้ยนี่ว่ะ
อืม
รถข่อยคือทรายแท้เพิ่นว่า
บ่มี
ห่วย แกของหนักไปสั่นแล้วว่ะ ว่า
งานแต่งเพิ่นว่า
เจ้าเข้าไปเตี้ย
งานแต่งเพิ่นว่าแต่อย่าเอาไปเด้ออ้อยกับกล้วยเพิ่นว่า
อืม
เนี่ยต่อสั่งเนี่ยเพิ่นว่า
อ่า
เอ้างานแต่งอย่าเอามานำติเว้ยเอามาเนาะเพิ่นว่า เมืองที่เมียข่อยคู่มื้อเพิ่นว่า ที่มันลั่นอยู่เพิ่นว่า
บ่มีบ่มี
เอ้า เกิดเบิ่งขี่รถเก๋งบ่ได้หยังว่า สิออก VAT ให้เมียเดี๋ยวนี้นะสิซื้อรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์เพิ่นว่า ยังติดต่ออยู่นี่ข้อยเลยว่าเอ้า เมียเป็นหมอคือบ่ขี่เบนซ์ข้อยเลยว่า
ฝากไปหาไอ้หอมบัว ฝากไปหาไอ้หอมบัวที่อยู่ชุมพวงเด้อไอ้หอมบัวเด้อ น้องชายเจ้านี่บ่ คันปีหน้านี่ผมมีรถป้ายแดงขี่คือเขานี่บ่เอาคนหน้าแข้งมาให้น้องด่วนเด้อไอ้หอมบัวเด้อ ไอ้ดอกเจ้าเด้อไอ้หอมบัว ฝากไปยังไอ้หอมบัวนั่นน่ะ
FC เพิ่นบ่
เนาะ
FC เพิ่นบ่
FC เพิ่นเด้อไอ้หอมบัวเด้ออยู่ชุมพวง
โอ้
เว้าอร่อยอเลียไป
โอ้
ไอ้หอมบัวชุมพวงเด้อ
เรียนไม่ทราบมาจากกันนั่นตัว
เอาคนหน้าแข้งมาส่งน้องจะได้หอมบัวเลย
เรียนไม่ทราบมาจากกันบ่แม่นบ่
ไอ้หอมบัวคนหน้าแข้งมาส่งน้องจะได้เด้อหอมบัวเด้อ
เมียแนวอื่นก็อย่าสู่เอาเด้อเพิ่นว่า ทำอะไรเมียพยาบาลอย่าไปเอาเด้เพิ่นสอนกันอยู่ตัว
ฝากไอ้หอมบัวคนหน้าแข้งมาให้น้องเนี่ย
โอ้ คัก
ปล่อยดิไม่ใช่ ปล่อยดิ
ว่า นะครับพี่น้องนะครับ สดๆเลยเนาะ อุ่นเลยร้อนๆเลย
กินสามคนมาเบิดเนาะ
บ่เบิดครับพี่น้อง
ลิ้นเดียว
อืม
อ้าวปิดฝาแล้ว
ปิดฝาแล้วอิ่มแล้วว่าซั่น
น้องวันสิเข้า
แซ่บๆนะพี่น้องครับ
อืม
สำหรับคลิปนี้ครับพยายามมีความทีมงานครับกินย่างลิ้นนี่ครับเบาน่วงหัวมวล เบานิทานต่างสร้างครับพี่น้องครับเพิ่นจะไปรอดมือแรงนี่นะครับ
ขอกล่าวคำว่า กล่าวได้แหละ
<laughs> สวัสดีครับนะครับ